ร้านหอยทอดพอเพียงครับ ครับปูนึ่งครับ ครับทำ โรยไข่กุ้งต้นหอมปิดท้าย นะครับนกกระทาอาหารรังสิตครับ หอย มีชิ้นหมูครับไม้3 บาท10 บาท5 บาทมีหลายราคาครับ มีลิฟต์ด้วย เป็นไฟชีส ลาซานญ่าผักโขมลาซานญ่าซอสหมูลาซานญ่า แฮมเห็ด นี่ครับ หมูอัดไข่กุ้ง สวัสดีครับน้องๆวันนี้อยู่ช่องเสือเสือแดกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเที่ยวนี่ครับราม2ครับตลาดนัมเบอร์วันครับ มางานอะไร Good Food Good Feel
กดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่กำลังฮิตเลยครับไม้ด่าง บอนสีต่างๆครับ ยากนะ กล้วยด่างครับ หน้างานเลยครับ ก็มีของกินประมาณ300 ร้านค้าครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ นะครับ ร้านหอยทอดพอเพียงครับ ก็เคลมว่าอร่อยที่สุดในโลกครับ25 บาทเอง ครับที่ตลาดนัมเบอร์วันราม2ครับผม กระทะใหญ่มาก ครับเบิ่มๆไปเลยครับ นี่ครับ หอมมากๆทอดได้น่ากินมากครับ เสร็จแล้วก็แพ็คเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับพับครับพับ ชิ้นใหญ่มากครับ25 บาทเองครับ ไส้กรอกกับ ชิ้นไส้กรอกครับ ครับปลาเผาครับ นี่ไส้ทอด ทอดมัน ร้านเยอะครับ เกาลัด นะปูนึ่งครับ ยำก็มี ครับแซลมอนครับ150ครับทำมันสดๆตรงนี้ครับ ซูชิแซลมอนครับ ทำสวยมากครับ โรยไข่กุ้งต้นหอมปิดท้าย นะครับ นี่ฮะร้านซูชิบายเชฟสั่งครับผม มีเบอร์โทรด้วยนะครับติดต่อได้เลยครับ นะไก่ทอดครับ ครับแมลงครับ รถด่วนก็มีกุ้งปู ไก่ต้มน้ำปลาครับไก่ย่าง ขออนุญาตครับ นะครับ ชื่อร้านสุดตาอ้วนครับ เกาลัดมี2ร้านครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับ พวกใหม่ๆสดๆเลยครับ มีเกาลัดญี่ปุ่น นะครึ่งโล120ครับ หมูย่างไก่ย่างชิ้นบึ้มไก่กะทิ ไก่กะทินครนายกครับ นี่ครับปลา100 เดียวครับถูกมาก ครับ ไส้กรอกแดง5 บาท นกกระทาอาหารรังสิตครับ ขออนุญาตนะครับ ครับตัวละ25 บาท4 ตัว 100 8 ตัว 200ครับผม ทำน่ากินมากครับอ้วน มาจากรังสิตครับผม ขอบคุณครับ ทำใหม่ๆครับ แต่ใหม่อยุธยาครับ ไก่ต้มน้ำปลาไก่บ้านไก่พันธุ์ นี่ครับ ต้มครับ ร้าน อาซีซะครับผมขนมเบื้อง ขออนุญาตครับ นี่ครับน้ำยาครับ น้ำพริกต่างๆครับ นั่งกินด้านหลังเลยครับ ของกินเยอะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่เย็นตาโฟ ขนมเนยกรอบ ร้านมินตาหมึกย่างไม้ละ10ครับ นี่ผมมาประมาณ4 โมงกว่ายังไหมฮะใกล้ๆ5 โมงประมาณ5 โมงครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ร้านมินตาหมึกย่าง10 บาท ขออนุญาตนะ นี่ครับ ไก่ย่างส้มตำครับ ร้านวันนี ไก่ย่าง โอท็อปขอนแก่นครับผม ขอบคุณครับ ครับ ไข่หมึกครับ ลูกชิ้นครับไม้3 บาทไม้4 บาทมีหลายราคา
ดูกันได้นะครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ มีชิ้นปลา มีฮอทดอก มีชิ้นหมูครับไม้3 บาท10 บาท5 บาทมีหลายราคาครับ ร้านเหนือสุพรรณครับผม ขอบคุณนะครับ นี่ครับ มีหลายอย่างครับ นุ่มนิ่มทะเลย่างครับผม มีลิฟต์ด้วย นะครับ ร้านลูกชิ้นเยอะครับสถานีลูกชิ้นปิ้งครับ สูตรแม่ยาย 10 ไม้แถม1ไม้ครับ อยู่ที่ตลาดเซฟอยู่ที่ตลาดนัมเบอร์วันครับบาง ราม2ครับผม ขอบคุณครับ น้ำพริกแม่เล็กสุบินโอ้เจ้านี่เจ้าดังครับนครปฐม
พริกหน่อไม้ไหมครับได้จิ้มได้เลยครับผม
ร้านนี้นครปฐมเจ้าดังครับ แม่เล็กสุบิน แคบหมูพริกหนุ่มมีหมดครับ นี่ครับกล่อง40 บาทครับ ข้าวเหนียวมูล นันหรือมน ผัดหมี่โคราชครับผม20 บาท มีมักกะโรนีสปาเกตตี้ นะเส้นหมี่เหลืองมาม่าวุ้นเส้นเส้นใหญ่ ครับ20 บาทครับเส้นผัดไทย ข้าวผัด ครับ นัดเก็ตกุ้งนัดเก็ตปลา นั่นนี่ขายดีครับเด็กๆชอบครับ คุณธนัญญาครับผม เชิญครับเชิญครับ ทีละ5 บาท10 บาทครับมีหลายราคา มีไก่สไปซี่ไก่ชีสปูอัด นักเก็ตแบบต่างๆ ครับ เพชรเจริญยิ่งครับผม
35 3 800ก็เลยค่ะ
ครับกะละแมครับ กล้วยกวนขนมถาดขนมหม้อแกงโอ้มีครบครับ หม้อแกงทุเรียน นะครับร้านเพชรเจริญยิ่งเพชรบุรีครับผม หมึกย่าง10 บาท 10 ฟรี 1ครับผม ร้านนี้ปูม้าตัวใหญ่ครับ3 ตัว 100ยำฟรี ข้าวหลามหนองมนก็มาครับ ร้านชื่อร้านธัญลักษณ์ นี่ข้าวหลามธรรมดา ข้าวหลามช็อตครับ ขออนุญาตครับ
ร้านหนองมนอร่อยจ้า
ธัญลักษณ์ครับผม หนองมนครับผม ข้าวหลามช็อตก็มีครับ
ขนมจากทำสดเลยจ้า
ทำใหม่ๆนะครับขนมจากครับ น้ำผลไม้ปั่น